เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNews กดหมายเลข ห้าสอง
อ่ะมาถึงเรื่องของความลุ้นกันอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับสาวคนนี้ค่ะน้องไบรท์นะคะ
อืม อ่า
ค่ะ
เออซึ่งต้องบอกว่าคุณไบรท์เนี่ยนะคะเขาใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ามาคุณเมจิ
นี่ต้อง
อะไร
คุณคุณตั้งโอค่ะคนนี้คือชื่อคุณตั้งโอนะคะ
นี่ต้องโอเอต้องออกมาแล้ว
ค่ะ อ่า
จะเล่าอะไรให้ฟัง
อ่า
จะเล่า
เวลาพูดต้องยกมือลูกหรือไม่ก็เต้นหรือไม่ก็แหวกขาออกมานิดหนึ่งเออ
จะเล่าอะไรให้ฟัง
ไม่
ให้ได้เห็นว่านี่นะฉันจะพูดแล้ว
คือ ไม่ใช่คือจะบอกว่าปิดแมสกันหมดคุณผู้ชมค่ะทีม
อืม
เออ
กล้องเขาก็แบบเอ๊ะจะจะตัดใครดีฉันงงไม่เห็นปากขยับเลยอะ
เออแล้วเสียงวันนี้โทนเสียงเหมือนกันหมดเลย
เออแล้วเอาเสียงเหมือนกันอีก
เออ
เออ
ใช่เสียงเหมือนกันเลยสามคน
ขอโทษแทนทีมกล้องที่เขาตัดผิด
เออ
เออ อ่ะมา
เอาใหม่
มาที่ตั้งโอละกันนะคะสำหรับข่าวต่อไปเป็นข่าวของน้องไบรท์นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณโตเขาได้มีการโพสต์ภาพเกี่ยวกับเรื่องของผลอัลตราซ
อ่า อืม
เอ
าวด์
อ
อืม
คนก็เลยแบบฮันแน่หรือว่า
ใช่หรือเปล่
ใช่หรือเป
อื
า
ล่าน้องไบรท์จะมีข่าวดีหรือเปล่าน้องไบรท์ท้องหรือเปล่า
ม
เอ้ยยังไง
ครั้งนี้ค่ะล่าสุดเลยนะคะผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างคุณสรยุทธสุทัศนจินดาค่ะ
เอ้
อ่า
ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปเลยว่าคุณไบรท์เนี่ยนะคะเพื่อมีการแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นดังกล่าวที่หลายคนสงสัยนะคะโดยคุณสรยุทธก็บอกมาว่าไม่ต้องปิดบังอะไรยังไงก็
ย ค่ะ
อืม
สามารถที่ทำงานต่อได้นี่ไปจนถึงกระทั่งใกล้คลอดเลยอยู่แล้วนี่
สรุปมีน้องใช่ไหม
ยังยังไม่มียังไม่บอก
ยังไม่บอกเงี้ยใช่ไหม แต่แค่บอกว่าถ้ามีก็ทำงานได้อย่างเงี้ยี
ถ้าม ยังอนุญาตให้ทำงานได้ถึงวันที่แบบ
เอ้ ยน่ารัก
โอ๊ยจะคลอดแล้วโอโอโอ๊ยนี่เลยส่วนคุณไบร์ทก็เลยบอกว่าตนสบายดีค่ะปกติทุกอย่างไม่ได้ท้องนะคะพยายามทำเสียงน้องไบร์ทไม่ได้ท้องนะคะพี่ยุทธนี่คนที่คนหนึ่งที่ทำให้อีกฝ่ายสนใจมากๆเลยก็คืออย่างคุณโตเนี่ยนะคะอ่ะจริงๆแล้วโพสต์ออกมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืมอืม
เขาก็เลยว่าอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นภาพอัลตราซาวด์ของหลาน
หลานเขาบอกว่าช่วง
อื ม
น้องทีน่า
จังหวะเหมาะพอดีสองคนอีกคนหนึ่งเนี่ยอัลตราซาวด์อีกคนหนึ่งคลอดลูกนะ
ใช่ อุ้ย น่ารัก อ่า
ก็คือญาติของคุณโตนี่แหละ
ใช
อืมก็คุณ
่
อืม
โตโพสต์ไง
ก็ใช่ไง
ใช
ก็
่
แล้วแบบ
คิดป่ะ
แล้วก็มันมันเป็นอะไรที่มันเหมาะเจาะไปหมดเลย
พอดีพอดีเพราะว่าก็แต่งงานกันหมดแล้วไงแล้วก็ก็ถึงเว่ลาที่แบบน่าจะได้แล้วแหละอะไรอย่างงี
ใช
จริง
อ๋อ แต่ปรากฏว่ายังไม่ใช่
อืมสรุปยังนะ
อืม
แต่หลายคนรอลุ้นอยู่
แม่
ใช่
รอลุ้นอยู่รอลุ้นด้วย
อยากให้ใช่นะ
ลุ้น
เพราะว่าทาง
อ่ะ
เออ
คุณแม่เขาก็รักเอ่ยกันมากๆเลยเนาะ
ใช่ น่ารักเราก็เฮ้ยแต่เมื่อกี้แอบลุ้นนะเฮ้ยหนูจะใช่จริงๆจะดีใจทำไมล่ะ
อืม
ยัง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 
เฮ้ย จริงจังไปอีก
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอนาคตเนี่ยไม่แน่
อืม
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่ขอให้เป็นแบบหลานๆไปก่อนเดี๋ยวไปช่วยเลี้ยงหลาน
อ่า อืม
อื
อะไรอย่างนี
ม
ไม่แน่นะเขาเรียก
้
ยังไง
ว่ามีเคล็ด
อุ้ย
สัญญาณมาแบบเนี้ย
ว่า
อ่ะอีกแล้วแม่มาอีกแล้ว
คือดารานักแสดงเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นเคล็ดแบบนี้
ยังไงยังไง
ยังไงคะ
ลูกหลานมาใช่ไหมคือคนใน
อ่า
เออ
ครอบครัวก็จะมาเหมือนกัน
อ๋อตามๆกันมาอย่างเงี้ยเห
เฮ้ยจริงป่ะ
จริง
รอ
ยังไงอะ
ในเมื่อมีลูกมีหลานเนี่ยนะ
ยังไงอะ
ตัวเองก็จะท้องเหมือนกัน
เฮ้ยจริง
อุ้ย
อารมณ์คล้ายๆกับคุณชมพู่อารยาคุณผู้ชมค่ะก็คล้ายๆกันเนี่ยก็คือ
ป่ะ
เออ
คุณชมพู่ก็ตั้งท้องเหมือนกัน
เออ
นี่ก็ไม่แน่นะช่วงนี้เนี่ยก็
เออ
คนในวงการเหรอแม่
คือ ใช่คนในวงการอาจจะตอนนี้กำลังจะมีน้องกำลังจะคลอดกันหลายคนแล้วก็
เออ ค่ะ
อืม
กำลังตั้งครรภ์อีกหลายคนเลยก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ